มาจุมาจิมาจุโมจิม โออันนี้กูชูเนตา
เราขอโทษ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่ามึงยังไม่เข้าให้มึงกูเลยมึงจะรีบไปไหน
เราก็แค่ทำเฉยๆ เขาผิดอะไรอะ
กูก็แค่ตอบเฉยๆกูผิดอะไร รู้จักซีนเปล่า
ซีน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  น้องแมว
มิว
น้องแมว
มิว
น้องแมว
มิว
น้องแมว
เอ้าไม่เถียงกันแล้วเหรอ
แต่ว่าไอ้เฮียเล่นไง
เคยดูไหมครับ Murder ไหม
ไม่เคย
อืมนั่นแหละ
ชีวิตมันก็จบแล้ว
ไอ้เฮียนี่เบียดกูดึกสัตว์ให้เลย
มันจะมีฆาตกรแล้วฆาตกรก็จะฆ่าคน แล้วก็จะมีแบบเป็น
แล้วลูกอมช่วยอะไร
มันแก้วมันแก้ว ลงมาลงมาอย่าไปอยู่คนนั้นนะเดินไปหาเขา
ไหน มันเป็นไม่ ไอ้โตนายเฮียมากไอ้สะทุนมาก
ไอ้ยิงเราเราไม่ได้เป็น จริงๆเลยเราไม่ได้เป็น เออมันแก้วเป็นหรือเปล่ามันแก้วมีมีดไหม
ไหนลองโชว์มีดดิ
กูมันต้องโชว์ยังไงไม่มีอะไรให้กดเลย
มีคำว่า emote ไหมตัว E อ่ะ
ไม่มี อ้าวไอ้เฮียนี่ใครวะ
ใครเปิดเพลงเหมือนมีคนฟังเพลง
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เออ
มันแก้วเปิดเพลงเหรอ
ไม่ได้เปิด
จริงหรือเปล่า
ตอแหล
ไม่
อุ๊ย แกมตัวว่าเราตอแหล
ฮะเรายังไม่ได้พูดเลย
ฆาตกรด้วยล่ะ ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ เฮียใครยังวะ
เย้
เมื่อกี้ยังไม่ถือมีดด้วยซ้ำอ่ะ
บักไง